เมื่อไหร่จะมาเนี่ย เวลากระเทยมาก
มาแล้ว
เชี่ยเชี่ยเฮ้ย เจ๊หง
เจ๊หงเลยแหละเจ๊ นี่ เจ๊ค่ะเจ๊
โอ้เป๊ะเลยทำไมแต่งตัวงี้อ่ะ
อ่ะ ก็ที่แกแนะนำฉันไงฉันก็ไป search เลยผู้หญิงแบบไหนที่ผู้ชายเข้าหาเยอะที่สุดนี่เลยมันก็ออกเป็นแบบเนี้ยทำไมมันไม่ดีเหรอวะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
ฮัลโหลตัวเอง
ครับ
คิดถึงเขาไหมอ่ะ
คิดถึงมาก รีบกลับมาหาเขานะ
เขา ได้เลยเดี๋ยวเขารีบกลับไปหาตัวเองเลยนะ
โอเคครับ
รอไม่นานแป๊บหนึ่งตัวเองแป๊บหนึ่งนะ
ได้เลย
ฮัลโหลค่ะ
ที่รักครับ
ไม่ใช่ฟังโกะค่ะ
ฟางโกะไปไหนครับ
ไปห้องน้ำค่ะ
ถ้าฟางโกะกลับมาฝากบอกว่าโอ๊ย
แค่นี้นะคะ
ตัวเองแค่นี้นะ
โอเคจ้า
โอ้ยรถไฟเกือบชนกันแล้วว่ะ
เออ
ดีนะฉันมีโทรศัพท์2 เครื่อง
เนี่ยเกือบประสานงานต่อหน้ากูนี่แหละ กูนี่เหนื่อยจริงๆเลยเนี่ยเอาจริงนะฉันนะอยากจะสวยอยากจะเลิศแบบแกบ้างว่ะจริงๆที่แบบผู้ชายมาลุมจีบกันอย่างเงี้ยหลายๆคนน่ะ
แกก็สวยเลิศเหมือนกันดูสิเส้นผมทำไฮไลท์ด้วย
กูงอก
เอาเหรอ
อีนี่ปาก
แซว
นิสัยไม่ดีเลยเนี่ย
หยอกสวยดี
โอ๊ยจะทำยังไงล่ะ
แกก็ ดูสภาพสิ
โลนันมิเคฟังโก
อ้าวพ่อสวัสดีค่ะ
อุ้ย
พ่อแกเหรอ
ไม่ใช่พ่อค่ะ
อัน
แฟนอีกคนนึง
อ๋อ
นี้เพื่อนฟังโกะเหรอ
ใช่เพื่อน
เลิกคบก็ดีนะ
ทำไมอ่ะ
ปากเฮี้ยคนเนี้ย
อุ๊ยอะไรคะเนี่ย
แล้วหน้าเขาล่ะ
หน้าก็เฮี้ย
อุ้ย
กูปีเดียวกับมึงไอสัตว์เคยเรียนเสกเดียวกันเดี๋ยวกูต่อยตาแตกเลย
ไม่ใช่
ใจเย็น
ก็แค่อามเฉยๆก็คือ
อ้ำหุย
คนคุยเหรอคะคนคุยฟังโกะเหรอ
คนคุยใจร้อนทุกทีเลยอ่ะ
นักเลงนะเฮ้ย
อ๋อ
เรียนวิทย์กีฬาเว้ยแข็งแรง
ค่ะค่ะ
เราก็อย่าไปแข็งแรงอย่างอะไรขนาดนี้นะฮะมานี่ก่อนตัวเองไปไหนมาเนี่ย
ก็ ไปหาอะไรทำทั่วไปแหละเพราะทนคิดถึงฟังโกะไม่ไหวอะ
เขาก็คิดถึงตัวเองเหมือนกันน่ะ
ฟังโกะจริงแบบเราก็รู้จักกันมานานแล้วนะ
อือฮึ
เราพูดอะไรบางอย่างได้ไหม
พูดอะไรอ่ะ
เป็นแฟนกันนะ
ฮะขอคิดแป๊บหนึ่งโอเคได้
ดูกูหนักๆคืนนี้
เป็นแฟนกันจริงเหรอคะเนี่ย
อ๋อเพิ่งจะเป็นแฟนกันครับ
เมื่อกี้แล้วก็รับเป็นแฟนเลยเหรอ
ทำไมล่ะครับ
ไม่เชื่อหอมแก้มดูสิอะถ้าแน่จริงอะ
ผม
ตัวเองเงียบทำไมหรอ
กลัวผมคุมตัวเองไม่อยู่ เดี๋ยวเลิกเรียนขึ้นมารับนะที่รัก
ไปนะตัวเอง หลงทางอีกปะเนี่ย โอ้โห
หลายทีนะมึงอะ
เป็นไง
โอ้ยฟังโกะ
จ้า
เอาจริงนะโคตรอิจฉาเลยจริงๆนี่กี่คนแล้วเนี่ยนี่คนที่3แล้วเนี่ย
จริงๆถ้าให้นับ
แล้วมันเป็นแฟนง่ายจังเลยอะ
ก็ง่ายๆไว้ก่อนน่ะว่าเขามาจีบขอเป็นแฟนน่ะ
ไม่เอาจริงนะฉันอยากมีแฟนแบบเยอะๆแบบแกบ้างทำไงดีอะ
ฉันว่าดูสภาพแกก่อนสภาพเหมือนมอมเหมือนน้ำไม่อาบอะ
นี่ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ก็พูดตรงๆเนี่ยเป็นเพื่อนกันเนี่ยรักหรอกถึงบอกนะเนี่ย
โอ้แล้วจะทำยังไงดีล่ะให้แบบมีผู้ชายมาจีบเยอะๆแบบแกอะ
ฉันว่าแกต้องเปลี่ยนลุค
ทำไมการแต่งตัวของฉันมันเป็นยังไง
ตอนนี้มันดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่ะ
มันดูอะไร
มันดูแก๊สมากเลยอ่ะ
อุ้ยแก่เหรอ
ใช
อีนี่
่
นี่จริงเลยเนี่ยแล้วจะทำยังไงเลยที่แต่งให้ผู้ชายชอบอ่ะ
ฉันว่าแกต้องไปดูใน TikTok จะได้รู้ว่าแนวไหนที่ผู้ชายเขาเข้าหาเยอะๆอ่ะ
แค่นั้นเหรอ โอเคดูในนี้นะ
ใช่ เลิศๆทั้งนั้นน่ะในนั้นน่ะแกลองดูนะ
ได้ เออ
โอ้ยเมื่อไหร่จะมาเนี่ย เวลากระเทยมาก
มาแล้ว
เชี่ยเชี่ยเฮ้ย เจ๊หง
เจ๊หงเลยนะเจ๊ นี่ เจ๊ค่ะเจ๊
โอ้เป๊ะเลยทำไมแต่งตัวงี้อ่ะ
อ่ะ ก็ที่แกแนะนำฉันไงฉันก็ไป search เลยผู้หญิงแบบไหนที่ผู้ชายเข้าหาเยอะที่สุดนี่เลยมันก็ออกเป็นแบบเนี้ยทำไมมันไม่ดีเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าเจ๊หงเขาก็มีผู้ชายเข้าหาเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่นี่ล่ะนี่เจ๊หงนี่นะจะไปดูมามีผู้ชายเข้าหานะ 1,691 คน ไอดอลมากเลยแก
โห แล้วใครจะไปกล้าแต่งแบบแกอ่ะ
มี
ไม่มีหรอก อันนี้ก็เป๊ะเกินโอ้โหถืออันนี้มาด้วย
ก็ตามคอนเซปต์เจ๊หงไงถือแตงโม
ทำไมเนี่ยใครแล้วจะกล้าแต่งแบบนี้
เป็นไงล่ะมึงเจ๊หงเนี่ยผู้นำแฟชั่นเนาะ
โอ้เจ๊หง ของดีเดี๋ยวฉันไปแต่งบ้างดีกว่า
มึงยังไม่พออีกเลยนะผู้ชายในสต็อกมึงเนี่ย
อยากได้หลัก 2,000 คน
พอแล้วมั้ง
เจ๊หงเป็นไอดอลไง
อยู่เฉยๆ
อุ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ผู้ชาย
ไม่ใช่เชือกรองเท้ามึงไม่แน่น
อ๋อใจดีซะด้วย เจ๊หง
เดี๋ยวไปทักทายเขานิดนึง
ฝาแฝดปะ
สวัสดีค่ะ ครึ่งหน้าเหรอคะ ติดแม่ ใครก่อนใครหลังดีคะเนี่ย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า